ไป นี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดง
เออ งามอยู่ตัวละ
กำลังงามๆ สวยๆ
อันนี้ผึ้งแดงพี่น้อง โอ้ ดอกนี่ นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งดำ ตัดขาออกนะเด้อ ตัดขาออกนะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับครูบ้านนอกนะครับ มื้อนี้ครูบ้านนอกพาทัวร์ก็สิมาเก็บเห็ด บรรยากาศฝนตกมื้อนี้ เข้าป่าเก็บเห็ด
มาแต่เช้า
นี่คุณแม่ อสม. เราเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย
เขามาอยู่ข้างทางเลย
โอ้ พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายแฮงมื้อนี้ บรรยากาศฝนตกเนาะครับพี่น้อง เช้าๆ ติดตามกันเบิ่งครับมื้อนี้ มื้อนี้มาทีมงานเฮามาบ่ค่อยหลาย ฝนมันตกเนาะ เฮามาแต่เช้านำแหน่มื้อนี้ ดอกนะ ไหน โอ้ย นู่นพี่ก็ได้ เออ เห็ดผึ้ง
อะไร
นี่ครับ พี่น้อง เห็ดผึ้ง
ไปครับ เวีย เวียมาทางพี่ลูก
เอ้า ก่อน
ย่างไปทางพี่ ขึ้นไปนำเพิ่น
เขาคือย่างผ่านวะ
เขาบ่เห็น เขาเห็นเขาก็เก็บเอาคือกันนั่นล่ะ
นี่ครับ พี่น้อง เห็ดผึ้งดอกงามๆ
นี่ยังไม่เจอโงกเลยอ่ะ
ไหนละโงก
นี่ ใบไม้
โอ้ นี่ไง หนึ่งไข่ โอ้โห เอามีดแซะออกหน่อยนะ
ดินมัน
ดินมัน โอ้ สองดอก นี่ครับ เห็ดละโงกงามๆ
ถืกฝน
เดี๋ยวจะดอก ครับพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกละ เห็ดละโงก ไป เออ เห็ดละโงก
เนาะ
เออ ดอกงาม
เห็ดละโงก
มันบาน แล้วตัดขามัน
เห็ดดำนะ
ใช่ โอ้ เห็ดผึ้งงามๆ ครับพี่น้อง ตั้งโจโคอยู่ นี่ นี่ครับ สองดอกแล้วครับ ให้ลูกน้องได้ โซ่มึง โอ้ ลูกน้องก็ได้ ดอกมันงามมันพุ้นน่ะ โอ้ หา หา ใส่ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามๆ นี่ ใส่
นี่
โอ้ สองดอกงามๆ พี่น้อง เออ เก็บมาพี่น้องมึง
นี่
โอ้ สามดอกครับ เอาเก็บมา งามๆ หนึ่ง เออ เห็ดผึ้งแดง
อู้ อู้
เก็บมาดอกมันนะ เออ สอง สาม เออ
อู้ มันเปื่อยแล้วอยู่
ขามันเปื่อยแล้ว มันถืกฝนเนาะ ฝนตก ดอกงาม
ๆ ดอกนี้ดอกบ่งาม
ใส่
นี่ นี่มาถ่าย
เออ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
เก็บในที่ละก็เก็บ
เก็บนี่แล้ว
เก็บ
นี่ สองดอกงามๆ พี่น้อง
โอ้ย เหี้ยเป็นมือเลย
เห็ดผึ้งครับพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดผึ้งดำเนาะ
เขาสิเปิดแล้ว เปิดทั่วประเทศแล้ว
ดอกหนึ่ง
เขาไข่ยางงามพี่น้อง
เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ นั่นเห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดเรา
เห็ดไข่ เห็ดผึ้งครับ ดอกงามๆ
นี่เห็ด
เห็ดหยังเหรอ
เห็ดผึ้ง
ดอกใหญ่บ่ล่ะ
เห็ดเขาไข่พี่น้อง ดอกงามๆ นี่ เห็ดแดงครับพี่น้อง สองดอก โอ้ เจอ เจอ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้ง งามๆ เห็ดละโงกพี่น้อง ละโงกขาวหน่อยนี่ เออ
ละโงกขาวนะจ๊ะ นะจ๊ะ
ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง
จะไปรอดบ่
ต้องรอด
แม่นมันสิเหลือแต่ขาบ่
เห็ดละโงกครับพี่น้อง เห็ดละโงก พอแล้วเด้อ เห็ดปวกขี้เถ้าครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ตัวนี้เห็ดดำ อู้ เป็นราบ่ ครับพี่น้อง มันเป็นราเนาะ เฮาบ่เก็บ เป็นรา เฮาก็สิเอาแต่เห็ดปวกขี้เถ้า ครับ ปอด ส่ำแขนนี่พี่น้อง ขาเห็ดส่ำแขนนี่ครับพี่น้อง นี่ละ สองดอกครับ โอ้ยเนาะ ถ้าเป็นเห็ดกินนี่เมื่อ สองดอกนี่เนาะ เห็ดผึ้งดอกงาม
แม่นบ่ล่ะ
เห็ดผึ้งแดง นี่ครับ เห็ดผึ้งแดง
หาขึ้นไปฝุ่นจะค่อยอ้อม จะหารถ
เห็ดแดงครับพี่น้อง อ๋อ ดอกหนึ่ง ฝนตกรินพี่น้อง ป้องแป้งป้องแปะเลย ฝนตก บรรยากาศหาเห็ดมื้อนี้เช้านี้ นี่พี่น้อง เห็ดเฮาเนาะ ฝนมันตกใส่ เอาอันนี้ปกไว้
โอ้
บรรยากาศ
มา มา ทางไหนนั่น
นี่ครับพี่น้อง เห็ดละโงกก่อน นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง
หาอีก หาอีก
โอ้ อันนี้กำลังเจาะ
มุด อันนี้เจาะแล้ว
ดู
มีการเดินขามพวก
ไป อันนี้ผึ้งแดงพี่น้อง โอ้ ดอกนี่ เบิ่งครับ งาม
กับบรรยากาศฝนตก นี่ นี่ แนมดอกหนึ่ง
นี่ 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 นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เออ นี่ ไป นี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดง
เออ งามอยู่ตัวละ
กำลังงามๆ สวยๆ
สกัดที่ล่ะ
20 พี่น้องนี่ครับ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง
หาลงไป
โอ้ เห็ดเจ้า โอ้ย เราพ้อเห็ด
ดอกงาม
ผึ้งแดง
อุ้ย นี่เห็ดปวกวะนี่
ใส่
บ่แม่น
บ่ เห็ดเบื่อ นี่พี่น้อง
เก็บเลยเด้อ
โอ้ นี่ เขาได้เห็ดผึ้งแดงหม่องนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็หม่องหั้น สอง สาม สามดอก สี่ดอกพี่น้อง
ไปอยู่
นี่ครับพี่น้อง
ขายาว
ขาที่ละ ขายาวมากครับ ไป ครูก่อนเราเห็นได้ดอกนี้ ไป นี่ครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับ นี่
ไอ้นี่นะ
เด้ เห็ดผึ้งนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งงามๆ นี่ครับ เห็ดดำอีกดอกหนึ่ง
ไปอีกแล้ว
ครับพี่น้อง
มื้อนี้หมานครับ
เห็ดดำบ่
นี่ครับพี่น้อง
ดอกใหญ่อยู่เด้นั่น
เห็ดดำครับ เห็ดดำ
ใส่อีกดอก
เห็ดประจำตำแหน่ง เอาเก็บบ่าวหนึ่งเก็บ กดซื้อหนึ่งนี่
เก็บแต่เห็ด มองบ่ใส่ มองกะเบ็ดบ่ได้ใส่
ช่วงนี้น้ำบ่ได้ลงเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเข้าป่า
อยู่แต่ในป่าในสวน
สองดอกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งดำ ตัดเอาขาออกหน่อยเด้อ ตัดขาออกหน่อย เออ ไข่หนึ่ง งาม ออกเป็นแปะเลยเนาะ นี่ครับ ไข่หนึ่งพี่น้อง สองไข่ เจอไหม บรรยากาศครับพี่น้อง ฝนตกริน เมืองพี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดพุ้น เพิ่นบ่กล้าขี่รถข้าม จอดไว้เป็นแซวๆอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ แม่นเบิดครับนี่ แมวสมอ กลับบ้านแล้วได้ครับพี่น้องนี่
โอ้ย ได้แกงหนึ่งพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูบ้านนอก อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปครับพี่น้อง กลับบ้านกันครับ